ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่ช่อง primepeach ครับวันนี้ เราจะมาสอนทำเป็น bongo cam นะครับ bongo cam นะครับ ที่เห็นอยู่ในไลฟ์นะครับ จะเป็นตัวอย่างนี้เนาะอันนี้คือรุ่นที่หนึ่งอันนี้คือรุ่นที่สองเนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนทำกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมขอยืมคลิปนะครับ จากช่องช่องนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับผมทิ้งลิงก์ตัวนี้ให้เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งให้นะทุกคน ก็โอเคครับ พอเรามานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องนี้ด้วยนะ โอเค ทีนี้นะครับพอเรากดลิงก์ตัวนี้มาปุ๊บนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เราไปกดโหลด bongo Cam zip ครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอาไฟล์ออกมาครับ เช่นผมจะทำ bongo cam นะครับ เป็น Among Us อ่ะผมผมก็ อาจจะทำเป็นโฟลเดอร์นะครับ แล้วอาจจะตั้งชื่อว่า Among Us Among Us Among Us นี่ครับ แล้วก็โปรแกรมที่เราต้องมีคือ Photoshop นะครับ Photoshop แค่นี้เลย มีแค่ Photoshop ครับ จากนั้นเราเปิด Photoshop มานะทุกคน เออโอเค พอเราเปิด Photoshop นะครับ <coughs> เดี๋ยวรอโปรแกรมมันโหลดก่อนนะ เรา จะมีโฟลเดอร์นะครับ เป็นแป๊บหนึ่ง เอ่อ เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้เนาะ เออ what the fuck เออช่างมัน มา เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เราก็โฟลเดอร์เนี่ย ไปใส่ในตัวนี้นะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะตั้งชื่อ ที ดี กด extract file here นะครับ หลังจาก extract file เสร็จนะครับ เรากดไปที่ bongo cat นะครับ กดไปที่ skin ก็คือตอนแรกจะเป็นแมวตัวนี้นะครับ เวลาเรากด start เนี่ย ไม่ให้เรากด start อย่างนี้นะ ให้เรากดเป็น open ตัวนี้นะครับ open as administrator นะครับ เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะว่าอาจจะเป็นแบบว่ามันจะดาวน์โหลดตลอดเวลา หน้าจออาจจะโหลดตลอดเวลาแบบว่า เพราะเวลาเราเล่นอ่ะ เราจะพับจออยู่แล้วใช่ไหม โอเค ต่อมาครับให้เราไปดูตรง skin เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง skin นะครับ <coughs> มาดูที่ skin setting ก่อนครับ ไอ้ skin setting ตัวนี้จะเป็น setting แบบเขาเรียกอะไรอะตั้งค่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยสอน ต่อมามาดูที่ skin นะครับ เราก็เปิดไปที่ Photoshop ไปเลยนะครับ กด ปิดทุกอย่างก่อนละกัน ปิด no save ปิด no save โอเค ทีนี้เราลากไฟล์ใส่เลยนะครับ เปิดไฟล์ skin ลากไฟล์ บี จี ใส่เข้าไป โอเค ทีนี้นะครับเราจะสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะทำเป็นตัว Among Us ใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่มีแมวเมาส์ปากกาแบบผมนะครับ ให้เรากดตัว P นะครับ จะเป็นตัวนี้นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขอซูมนิดนึง แล้วก็ลากไปเลยครับ ผมจะทำรูปร่างแบบนี้เนาะ Among Us Among Us ไม่มีหูนะ ปกตินะครับ แต่ว่าเส้นมันไม่ตรงอะ่ะ ขอทำให้เส้นตรงนิดนึง ทีก็ลากทับไปฝั่งนี้แล้วก็ลากขึ้นไปครับ ที่กดคลิกขวาครับ กด stroke path ที่เราตั้งค่าเป็น brush นะ แล้วก็กดโอเคไป นี่มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ กด enter นี่เลย มันจะได้เส้นอย่างนี้มานะ ทีนี้ อืม เดี๋ยวผมจะทำ Among Us สีแดงแล้วกันนะครับ เรากดไปที่ตัวนี้เลย แล้วก็ใส่สีลงไปเลยนะครับ อืม <coughs> ทีนี้เราจะปรับแต่งข้างหลังก็ได้ เช่นทำเป็นไอ้ถังแก๊สอะ ถังแก๊สตัวนี้ใช่ไหม อ่ะถังแก๊สตรงนี้แล้วก็ ปลายสีแดงไป ปิดให้สนิท แล้วก็ ใส่ถังสี เอาสีแดงใส่ ใส่ลงไป กด stroke path ทีนี้จะได้เส้นสีดำๆเป็นทึบๆอย่างนี้ขึ้นมา เป็นขอบ ทีนี้ ต่อมานะครับ เราจะทำเป็น นี่ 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 แต่ว่ามันไม่สวยเท่าไหร่ ก็ทำ layer ล่างแล้วกัน ทีนี้ก็ปิดตัวนี้ไปเลย ลงสี นี่เอาสว่างสว่างเพิ่มนิดนึง สีขาวมาฝั่งนี้แล้วก็ ฟึบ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  อย่างนี้อ่ะ ทีนี้เราจะได้แล้ว ทีนี้ขอปิดไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน ผมจะลบเป็นเจ้าตัวแมวตัวนี้ออกไปเลย ออกไปออกไปออกไปชูชูชู ทีนี้ ตอนนี้นะครับผม เราจะเอาคีย์บอร์ดมาใส่ก็ได้ครับผม ก็คือถ้าเกิดเราไม่อยากให้คีย์บอร์ดมันมีแอนิเมชันการกดอะไรอย่างนี้ก็ เอาเอาคีย์บอร์ดใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันเป็นโต๊ะเปล่าๆนะครับ อยากให้มีแอนิเมชันด้วยนะครับ เราลบคีย์บอร์ดทิ้งนะ ลบทิ้งไปเลยนะ ลบทิ้งไปเลย ผมจะลบทิ้งทั้งโต๊ะเลยนะ ทีนี้นะครับ จำองศาโต๊ะให้ดีๆด้วยนะ จากนั้นครับผมจะทำแยกกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากทำให้มันมีแอนิเมชันนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มีแอนิเมชันก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ โอเค ทีนี้ก็คลิกขวากด stroke path โอเค เสร็จแล้ว <coughs> อืม ทีนี้ครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ โต๊ะ Among Us โต๊ะ เอ่อ โต๊ะ search เป็นโต๊ะ Among Us นะครับ ว่ามันจะรูปร่างไง Among Us นี่ครับ โต๊ะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันจะเป็น emergency แบบนี้ มันจะเป็นโต๊ะกลมๆ ซึ่ง ถามว่าตัวโปรแกรมมันทำได้ไหม ตัวโปรแกรมทำได้นะสำหรับโต๊ะกลมๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำดีกว่า แต่ว่า อีกข้างหนึ่งเนี่ย ผมจะทำเป็นเลื่อน iPad เนาะ แต่ว่าเราจะยังไม่ทำที่ว่ามันจะเป็นกลมๆนะ ปั๊บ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  โอเค เป็นโต๊ะอย่างนี้ ทีนี้ ตอนนี้เราได้ตัวตรงนี้แล้วเนาะ มันจะมีตรงที่รองเมาส์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาดูได้ว่ามันจะเลื่อนเมาส์ตรงไหนนะ เราจะปรับเป็นเมาส์เนี่ยเป็นนิ้วนะ อืม <coughs> ทีนี้ เราจะมาเอานิ้วมือนะครับ เราลากไฟล์ดาวกับอัพเข้าใส่เลย นี้ทำได้แค่เปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีอย่างเดียว เปลี่ยนสีนะ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ใครจะไม่ทำมืออย่างนี้ก็ได้ ผมจะทำมืออย่างอื่นเป็นแบบอื่น โอเค หลังจากนั้น มือของ Among Us เนี่ย ผมจะเปลี่ยนนะครับ <coughs> พอเรารู้ตำแหน่งมือเสร็จนะครับ อืม กลับมาที่ layer โต๊ะ อืม เรารู้แล้วว่ามันจะกดยังไงนะ มันอยู่ไฟล์นี้ใช่ไหม โอเคไอไฟล์นี้คือมันไม่มีอะไร ทีนี้มือที่กดมันจะเป็นอย่างนี้ แอนิเมชันผมจะทำเซฟไปกับตัวมือนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีแอนิเมชัน ทีนี้ผมจะวาดเป็นอย่างนี้เลย ทีนี้ปุ่มมันจะเป็นปุ่มแดงๆ ตรงนี้ ฟับ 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 ฟับ
พ่อเข้าไปเก็บของให้หน่อยดิบอกป้า บอกป้าร้านค้า พ่อไปบอกป้าร้านค้าว่าพ่อล็อกประตูหรือเปล่า แล้วก็บอกแกสักคำหนึ่งคนแถวนั้นไง ใช่ไหม อย่าเดินถืออาซ่ามานะแอบแอบเลยนะ เอาพ่ออย่าเดินถืออาซ่ามานะแอบแอบเลยนะ
โอเค เราจะทำอย่างนี้ เป็นมือกดมันจะตืดอย่างนี้ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนมือกันนะครับ เปลี่ยนมือแอนิเมชันการกดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะวาดทับไปเลยนะครับ เดี๋ยวทำอีก layer หนึ่ง ทีนี้มือ Among Us ของเราเป็นตัวสีแดง จะวาดเป็นมืออย่างนี้ไปเลย แต่ว่ามันจะทับสิทำมืออย่างนี้ อ่า อย่างนี้เลย โอเค แค่นี้ แล้วก็ นี่เลย โอเค เรียบร้อย ปิด layer นี้ทิ้ง จะเป็นมืออย่างนี้ แล้ว <coughs> ทีนี้เราจะทำแอนิเมชันตรงดาวตัวนี้ เป็นตัว layer สองตัวนี้เนาะ ดาวนี้ลบทิ้งไปเลย เราจะทำหน้าตาด้วยเนาะ ว่าพอกดปุ่มปุ๊บมันจะหน้าตาแบบรู้ตัวคนร้ายแล้ว โอเค ทีนี้พอเราปิดมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ต่อไป เราจะมาทำแอนิเมชันตอนอัพแบบนี้ ปิดเหมือนเดิม เฮ้ย เราทำผิดนะเนี่ย เราทำผิดนะเนี่ย ไม่เป็นไร อัพอย่างนี้ <coughs> เราจะเปลี่ยนเป็นตัวกล่อง ตัวนี้เราจะปรับ opacity นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มันกลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ที่เราจะวาดกล่องใหม่นะครับ ตรงอัพ ตรงนี้เนาะ โอเค มา เราจะวาดกล่องที่มันเป็นเหมือนเดิม ใหญ่กว่าเดิมด้วย ทีนี้ก็ใส่นี่ไปเลย ปั๊บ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 อย่างนี้ให้มืดมืด ทีก็วาดกลมๆนี้ เรียบร้อย ทีนี้ปรับ opacity ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม มันจะเป็นการคลุม ทีนี้ตอนมืออัพ เราจะเปลี่ยนรูปมือตัวนี้ ตรงนี้ เปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้ นี่ แต่ให้มันเข้มขึ้นหน่อย โอเค เปิด เปิดไฟล์ตัวนี้ก่อน ทีนี้เช็คโดยการกด Ultimate แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ ทีนี้ก็กดตรงสีตรงนี้ อ่า เราได้มาแล้ว เราได้ชื่อสีมาแล้ว ทีนี้ พอมันอัพอย่างนี้ หน้าตามันจะเฉยๆ ฟับ อย่างนี้ แล้วก็ เป็นมืออย่างนี้ แล้วก็ปรับเป็นสีแดงอย่างนี้ ฟืบ โอเค ทับแมวเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราได้แอนิเมชันหมดแล้ว ตอนนี้เหลือตรง iPad ซึ่งเดี๋ยวเราจะวาด iPad ตรงนี้ นี่ iPad มันจะอยู่ตรงเมาส์เนาะ iPad ตอน Among Us Patch ใหม่ จะเป็น iPad สีเหลือง อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ทีนี้ เราก็ทำเป็นสีขาวๆอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ไปเลย เสร็จแล้ว ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาเซฟไฟล์กันดีกว่า Among Us แบบนี้นะครับ แบบยังไม่มีอะไรเลย เป็น background เฉย เซฟว่า เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็เซฟว่า บี จี กดเซฟไปนะครับ มันจะทับไฟล์ เห็นว่ามันไฟล์ถูกหรือเปล่า ไม่ถูก แสดงว่ามันจะไปอยู่ตรงนี้แน่เลย อ๋อ ยัง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดีแล้ว ดีแล้ว เดี๋ยวเซฟใหม่ ไฟล์ save as เลือกไปนะครับ จะเป็น Among Us ตัวนี้ กดไปที่ bongo Cat กด skin จากนั้นก็ปรับเป็น พี เอ็น จี กด save กด yes ต่อไป <coughs> จะเป็นแอนิเมชันตอนกดปุ่ม กดไฟล์กด Save As ปรับเป็น พี เอ็น จี แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นดาว แล้วก็กด Save Yes <coughs> ต่อไป เป็นมือตอนอัพ กดไฟล์ กด Save แล้วก็ไปที่ พี เอ็น จี
มันล็อกเหรอ
ล็อก
แล้ว ได้บอกป้าเขาไหมได้เผื่อป้าไม่รู้
ไม่ได้ป้าไปจับประตูดู
ทีนี้ไฟล์ Among Us เราจะเป็นอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ <coughs> เราจะทำเป็นแอนิเมชันปัดหน้าจอ ต่อไปเรามาตั้งค่าสีก่อนดีกว่า Among Us กดไปที่ Bongo Cat กด Skin ตัวนี้ไปที่ Skin Setting Skin Setting ตรงนี้ อือฮึ ไอ้ข้างบนตัวนี้นะ จะเป็นสี สีขอบ กลับไปเปิด Photoshop กด Ultimate กดคลิก ทีนี้กดไปที่สีตรงนี้ เอา อาร์ จี บี มาใส่ ปั๊บ สิบสอง แล้วก็สามสอง โอเค ทีนี้กด Ctrl S ไปลงไป ทีนี้กดโอเค ไปดูที่ bongo cam ตอนนี้เมาส์หายไปแล้ว นี่จะเป็น mouse พี เอ็น จี เนาะ อันนี้จะเป็น background อันนี้จะเป็น flipper ทำผิด นี่ อืม <coughs> อืม อืม Among Us ตัวนี้นะ เราจะไม่ทำเป็นเมาส์อยู่แล้วนะครับ ออกไปก่อน คลิก Ctrl S โอเค ทีนี้เราลองเปิดไฟล์ตัวนี้มา อ่ะ สีมือจะเป็นอย่างนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันเป็นสีขอบ ปรับตรงนี้ Ctrl S Save โอเค ทีนี้ลองเปิด อ่า ตอนนี้ขอบมือจะเป็นอย่างนี้ละ ต่อไปเป็นสีแดงธรรมดา สีแดงธรรมดาโรยเป็นอย่างนี้ กดไฟล์ตัวนี้ เอา อาร์ จี บี สองห้าห้า G คือศูนย์ นี่ สองห้าห้า G เป็นศูนย์ แล้ว B เป็น สี่สอง Ctrl S Save จากนั้นกดโอเคตรงนี้ ทีนี้ไปที่ skin ไม่ใช่เลย กดไปที่ตัวนี้ ตอนนี้มือจะเป็นสีแดง สีเหมือนกันกับตัวนี้ละ เท่านี้แหละนะครับ ในการทำ Among Us ทีนี้นะครับ จะดูข้อมูลเพิ่มเติมดูที่ช่องพี่คนนี้ได้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> อืม ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยน background เราก็ทำ background ใส่ได้ เกิดเราคลิกอะไรพวกนี้มันจะไม่มีแอนิเมชันอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เพราะว่า Among Us ตัวนี้เป็นเอาไว้แค่แบบทำเล่นเฉยๆนะครับสำหรับใครที่อยากทำแอนิเมชันเป็นแบบเมาส์ด้วยก็ไฟล์จะเป็นประมาณนี้นะครับ skin ซึ่งตัวเมาส์เนี่ยเราจะเอาเมาส์อะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ขอให้ขนาดมันเท่ากัน ปรับขนาดมันเท่ากันเฉยๆนะครับ ทีนี้เมาส์นะครับจะเป็นเมาส์ที่คลิกข้างขวา คลิกข้างซ้าย คลิกทั้งสองข้าง แค่ระบายสีเฉยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากทำปรับให้เป็น โอ บี เอส นะครับ ก็ไปดูได้ที่ช่องนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ